ลอดช่องใบเตยกดเส้นทำกันสดๆแพรไปเจอมาที่งานองค์พระปฐมเจดีย์ปี 68 ค่ะ ร้านนี้นะคะ เคยกินสมัยที่เขามาขายที่งานวัดไร่ขิง ของเจ้าเนี้ยเป็นลอดช่องไทยเส้นใบเตยนะคะ เส้นอวบอ้วนน้ำกะทิหวานมัน ร้านนี้นะคะ มีชื่อว่าร้านน้ำทิพย์ลอดช่องไทยค่ะ ตั้งอยู่ฝั่งตลาดโต้รุ่งนะคะ ถ้าเข้ามาทางพระร่วงให้เลี้ยวขวา ถ้ามาทางศิลาขาวให้เลี้ยวซ้ายค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะเขาจะเป็นลอดช่องไทยเส้นทำมาจากน้ำใบเตยเข้มข้นค่ะ ที่หน้าร้านนะคะ เขาจะกวนแป้งทำตัวเส้นลอดช่องกันตลอดนะคะ คือใครมาจะได้กินของทำใหม่ตลอดเลยค่ะทุกคน หลังจากที่กวนแป้งได้ที่เสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะนำแป้งนะคะ มากดผ่านตัวทำลอดช่องค่ะ ออกมาเป็นลอดช่องที่มีเส้นออกกลมๆอวบๆนะคะ แต่ว่ากลิ่นใบเตยตอนยืนดูเขาทำนะคะ กลิ่นหอมฟุ้งมากค่ะทุกคน อันนี้ก็คือหน้าตาลอดช่องที่กดออกมาได้นะคะ หลังจากกดเสร็จเขาก็จะมากรอกใส่ถุงขาย เริ่มต้นชุดละ 40 75 180 ถ้าเป็นแบบใส่น้ำแข็งน้ำกะทินะคะ 45 บาทต่อแก้ว ถ้าเป็นแบบลอดช่องปั่นนะคะ 59 บาท ซึ่งแบบปั่นนะคะ เขาจะเอาน้ำกะทิลอดช่องนะคะ มาปั่นแล้วข้างบนเขาจะใส่เป็นตัวลอดช่องใบเตยที่ร้านทำใหม่ๆเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะราดเป็นน้ำตาลเคี่ยวกับหัวกะทิไว้ข้างบนนะคะ ทุกคน ซึ่งตัวเนี้ยรสชาติมันจะมีความแบบหวานมันหอม อันนี้ก็คือหน้าตาที่แพรสั่งมาค่ะ ถ้าเป็นแบบเย็นนะคะ เขาจะใช้เป็นน้ำแข็งหลอดเล็กนะคะ เอามาใส่กับตัวลอดช่อง ตัวลอดช่องเส้นไม่แข็งมีความนุ่มเคี้ยวอร่อยมากๆค่ะทุกคน และอีกตัวหนึ่งนะคะ จะเป็นแบบปั่น ตัวนี้สามารถดูดกินเพลินๆได้หมดแก้วเลยค่ะ ที่ร้านเขาจะมีช้อนมาให้ตักลอดช่องด้วย ใครชอบกินลอดช่องใบเตยลองไปจัดกันดูนะคะ